สอบของระดับประเทศ ขาดสอบได้ไหมคะ ขาดสอบได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีผลต่อการจบ เพราะฉะนั้นทุกคนที่คาดว่าจะจบเทอมนี้ จะต้องเข้าสอบในวันที่ 4 กุมภาวันที่ 4 คือวันอะไร วันอาทิตย์ ทุกคนมีบัตรเข้าสอบไหมม.ปลายจะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงก็คือช่วงเช้ากับช่วงบ่าย ครูขอให้นักศึกษามาถึงสนามสอบก่อนเวลา 1 ชั่วโมงนะคะ อย่างเช่นเราสอบ 9 โมงเช้าให้มาถึงสนามสอบ 8 โมงเช้าเพราะว่าคุณครูเขาจะเรียกเข้าห้องสอบ 8 โมงครึ่ง ทุกคนในที่นี้จะต้องเข้าสอบกับระบบคอมพิวเตอร์ โดยระบบออนไลน์ ถามว่าลอกกันได้ไหมลอกมันไม่มีเวลาลอกหรอก เพราะว่าทุกคนนั่งเครื่องใครเครื่องมันตามลำดับที่ไปถึงที่หน้าห้องสอบ ในบัตรเขาจะบอกว่าห้องคอม ห้องคอม 1ห้องคอม 2ดูนะ บางทีมันไปผิดนะ เพราะว่าเราสอบ2ห้อง ห้องคอม 1กับห้องคอม 2ดูนะคะ ห้องคอมอยู่ที่อาคาร 3อาคาร 3ของโรงเรียนบพ.นะ เพราะว่าชื่อของตัวเองอยู่ในช่วงเช้า โอเคนะ ไปถึงหน้าห้องแล้ว จะมีคุณครูอยู่ นักศึกษาเช็คชื่อหน้าห้องสอบว่ามีชื่อของตัวเองไหม ลำดับที่เท่าไหร่โอเค ถ้าสมมุติไม่มีชื่อ ลองถามคุณครูซิทำไมหนูไม่มีชื่อ หรือว่าชื่อหนูไปอยู่อีกห้องหนึ่งไหม ลองดูนะ อันดับแรกเช็คชื่อตัวเองก่อน สิ่งที่ต้องเตรียมมา บัตรประชาชน ถามว่าขาดได้ไหม ขาดไม่ได้นะคะ บัตรประชาชนต้องนำมาทุกคน เป็นการยืนยันตัวตน ถามว่าเธอถ่ายรูปเก็บในโทรศัพท์ได้ไหม ไม่ได้ ต้องใช้บัตรประชาชนตัวจริง หรือใบขับขี่ หรือในแอปไทย ID เท่านั้น โอเคนะ รู้จักแอปไทย ID ไหมคะ ไม่รู้จัก รู้จักไหม เอาเตรียมบัตรประชาชนไว้เลย 2 ปากกา ดินสอไม่ใช้ค่ะรอบนี้ ใช้ปากกา ใช้ปากกาเซ็นชื่อ แล้วก็ใช้บัตรประชาชนยืนยันตัวตน ถามว่าหน้าตาระบบมันเป็นแบบไหน พอไปถึงห้องสอบ เดี๋ยวมันจะมีลิงก์คุณครูที่อยู่ในห้องสอบเขาจะเข้าลิงก์ให้ รหัสของทุกคนมันจะไม่เหมือนกัน สมมุติครูนั่งตรงนี้ก็รหัสนี้ โอเคครูนั่งตรงนี้รหัสนี้ เพื่อนครูนั่งตรงนี้ก็อีกรหัสหนึ่งแต่ละคนรหัสไม่เหมือนกัน มันจะยากหน่อยนะ แต่มันไม่ยากเกินความสามารถของเรา ถ้ามีปัญหายกมือถามคุณครู เพราะมันเป็นระบบออนไลน์นะคะ ถ้าเกิดไม่รู้ ยกมือถามได้เลย เพราะว่าทุกคนมันไม่เข้าใจหรอก มันจะมีคุณครูอยู่ในห้องประมาณ 2-3 คน เพื่อที่จะช่วยเราในการเข้าระบบ อ่ะหน้าตาของระบบมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้มันคือตัวอย่างนะ ของเราคำที่สองหมายความ อ่ะนี่เป็นหน้าตาของระบบที่เราจะต้องใช้สอบในวันที่ 4 นะคะ ไปถึงใส่รหัสแล้ว ใส่รหัสแล้วมันจะขึ้นหน้านี้ ถ้าคุณครูบอกว่าให้ทำข้อสอบถึงทำนะ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาคุณครูบอกว่ายังไม่ต้องทำก็คือยังไม่ต้องทำนะ เพราะทุกคนต้องทำพร้อมกันคือเวลา 9 นาฬิกาหรือ 13 นาฬิกา เราจะต้องทำข้อสอบไปพร้อมกันประมาณ 100 ข้อ เราจะนั่งในห้องสอบประมาณ 2 ชั่วโมงถึงจะออกจากห้องสอบได้ ออกก่อนไม่ได้แล้วนะรอบนี้ เพราะว่ามันเป็นการสอบระดับประเทศ อันดับแรกมันจะมีคำชี้แจงให้เราอ่าน มันเป็นของสสสนะ มันจะมีคำชี้แจงให้เราอ่านประมาณ 3 ข้อ ให้นักศึกษาค่อยๆคิด ค่อยๆอ่าน ค่อยๆทำเดี๋ยว refresh เห็นไหมคะ สีฟ้า เนี่ย ในหน้าตาในคอมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลย กดคำว่า refresh หนึ่งครั้ง อ่ะ กดหนึ่งครั้งปุ๊บ นี่คำสั่งเขาบอกให้กด refresh หนึ่งครั้งแล้ว จากนั้นคลิกปุ่ม start เพื่อทำการเริ่มการทดสอบ เนี่ยในหน้าตาเป็นแบบนี้ refresh หนึ่งครั้ง สีฟ้ามันจะไม่ขึ้นอะไรเลย มันก็แค่แบบ refresh เริ่มอะไรคะ เนี่ยตรงเนี้ย เริ่มการจัดสอบใหม่ อยู่ตรงมุมขวามือมันจะมีลูกศรอยู่ เห็นไหมคะ เห็นไหมอ่ะทุกคนเห็นนะ กดหนึ่งครั้ง มันจะใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ ถ้าเกิดว่าเครื่องไหนมีปัญหาหรือมันไปต่อหน้าอื่นไม่ได้ ให้ยกมือถามคุณครูว่าเครื่องหนูเป็นอะไร หนูไปต่อหน้านี้ไม่ได้
ตอบคำถามด้วยตัวเอง
ใช่
ห้ามกดออกนะห้ามยกมือสอบถามคุณครูเท่านั้น
ใช่ ถ้ากดออกระบบมันจะไม่ run มันจะปิด ถ้าเกิดบางเครื่องมันมีปัญหาก็คือมันเข้ารหัสไม่ได้ หรือว่ามันไปหน้าข้อสอบไม่ได้ เราจะต้องเปลี่ยนเครื่องนะ เพราะว่ามันทำการทดสอบไม่ได้
ต้องถาม คุณครูในห้องนะคะ
อันนี้จะเป็น ตัวอย่างข้อสอบ ตัวอย่างข้อสอบที่เราจะใช้ มันคือตัวอย่างเฉยๆนะ อันนี้ครูเอามาให้ดู โดยมันจะมีอยู่8ส่วนด้วยกัน8ส่วนในที่นี้ ส่วนที่1มันจะมีเวลาบอกตรงนี้ แต่อันนี้มันคือตัวอย่าง มันจะไม่มีเวลา มันจะเดินนับถอยหลัง ถอยหลัง เราก็ดูเวลาตรงนี้ว่ามันหมดเวลาไหม ส่วนที่2ก็คือสถานะการทดสอบ อันนี้คือสถานะ สมมุติมันมีข้อสอบอยู่28ข้อ อันนี้คือดูแล้ว กี่ข้อ 1ข้อ จาก28ข้อ ตอบแล้ว0ข้อ จาก28ข้อ ยังไม่ได้ตอบ28ข้อ อันนี้คือเราดูตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่ามันมี100ข้อ เราดูแล้ว100ข้อ ตอบแล้ว100ข้อ ยังไม่ได้ตอบ0ข้อ แสดงว่าเราทำแบบทดสอบ เสร็จแล้ว ดูสถานะตรงนี้ก่อนนะคะ จากนั้น ตรงนี้มันจะเป็นคำชี้แจง ให้พวกเราอ่านคำชี้แจง ตรงนี้จะเป็นโจทย์ให้เราต้องอ่าน มันสามารถเลื่อนได้นะลูก ใช้เมาส์เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ อันนี้คือโจทย์ที่เราจะต้องอ่าน อันนี้คือคำตอบ ถามว่าตอบยังไงให้คลิก1ครั้ง เนี่ยมันจะขึ้นคำตอบสีดำด้านหน้า ตอบอันไหนก็ได้ที่เราคิดว่ามันถูกต้อง จากนั้นทำไง อันนี้คือข้อ1ถูกไหมคะ เราจะไปข้อ2เราทำยังไง ด้านล่าง แถบสีฟ้าเห็นไหมคะ มันจะมีคำว่า ถัดไป ให้นักศึกษาคลิกคำว่าถัดไป เพื่อเป็นการ รันไปในข้อถัดไปคือข้อ2 ทำแบบนี้100ข้อ พอถึง100ข้อ มันจะเด้งขึ้นมา ว่าจะยืนยันที่จะส่งคำตอบไหม ให้นักศึกษาทุกคนยกมือถามคุณครู ก่อนที่จะส่งคำตอบนะคะ ถ้าเกิดว่าส่งคำตอบแล้วมันไม่สามารถที่จะไปแก้ไขอะไร ในข้อสอบได้แล้วนะ สมมุติว่าบางคนเนี่ยยังไม่ได้ตอบเนี่ย ก็คือแก้ไขไม่ได้แล้ว ถ้าเกิดว่าเราส่ง เพราะฉะนั้นมันจะมีข้อความขึ้นตรงนี้ ว่าจะยืนยันการส่งไหม ให้นักศึกษายกมือถามคุณครู ว่าหนูตอบครบหรือยัง100ข้อเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณครูมาดูแล้ว โอเคครบ100ข้อ ให้ นักศึกษากดตกลง เดี๋ยวคุณครูเขาจะบอก นั่นคือการเสร็จสิ้นการสอบในวันที่4นะ ยากไหมเนี่ย มันสามารถเดินหน้าถอยหลังได้ ไม่ยากเนาะ เนี่ย ดูจากตรงนี้ เนี่ยถัดไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อ่ะโอเค นักศึกษาเปิดโทรศัพท์มือถือตัวเอง มีเน็ตไหมคะ โอเค เปิด Google search คำว่าสทศ ใครไม่มีดูกับเพื่อนนะ อันนี้คือการทดสอบการใช้ระบบนะคะ เราเข้าเองเราจะได้รู้เอง search คำว่าสทศเนี่ยสทศตัวเนี้ย
สอเสือทอทหารสอสลา
เจอไหมคะ
ใครยังไม่เจอยกมือ สอเสือ
เนี่ยมันจะขึ้นมาหน้านี้
ทอทหารสอสลา
เห็นไหม ใครไม่เจอยกมือ เจอยัง
จิ้มเข้าไป
เจอยังลูก
ไม่ต้องเกรงใจครูซันนะเดี๋ยวครูซันเดินไปดู
แล้วก็ระบบทดสอบใช่ป่ะ
ไม่เป็นไรลูก มัน
เข้าสู่ระบบ
ใครไม่มีเน็ตมีไหม ดูกับเพื่อนก่อนได้ค่ะ ใครยังไม่ขึ้นหน้านี้
เลขบัตรประชาชน
ให้นักศึกษาปรับเป็นแนวนอนได้ไหมโทรศัพท์ตัวเองอ่ะ
ไอ้นั้นไม่มีเหรอคนนั้นไม่มีเหรอ
มันจะได้เห็นกว้างๆ
แล้วหนูดูช่องนั้นมันจะได้ไหมล่ะลูก
ปรับเป็นแนวนอนนะลูก
ดูช่องเดียวกับเพื่อนดิ เปล่าครูไม่ได้ดุครูแค่บอกว่าตอนนี้เป็น
ใช่
ใครเจอแล้ว
ประโยชน์
ใครเจอแล้ว
เจอแล้วเจอหน้า
ใครเจอแล้ว
แล้วมันมีรหัสผ่านนะ
ใส่รหัสอะไรคะ
เอาขึ้นไปไหน
เดี๋ยวก่อนนะ
เจอปะ
เจอไหม
มันดิจิตอลวะเออ
สักครู่สักครู่เราเพื่อนเราพร้อมกัน
รอแป๊บนึง
โอเค
ได้ไหม
ไม่ได้จากค่าเน็ต
ดิจิตอลเออ
ใครไม่มีสัญญาณใครไม่มีสัญญาณยกมือ
มันจะใช้ระบบออนไลน์นะคะ ต้องมีอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
มีปัญหาเองค่ะ เราสอบ N-net ก็คลิกคำว่า N-net
คลิกคำว่า N-net ค่ะท่าน N-net ค่ะไม่ใช่ค่ะ
N-net เห็นไหมคะ มันจะขึ้นหน้านี้ ถูกไหมลูก ให้เราคลิก
เราสอบ N-net เราเลือก N-net นะคะ
สีเขียวเขียวไปยังระบบ
ไปยังระบบ
แบบทดสอบ N-net
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
เห็นไหมคะ ลูกศร คลิก รอเน็ตแป๊บหนึ่ง มันจะขึ้นคำชี้แจงให้เราของใครขึ้นคำชี้แจงแล้ว โอเค เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะ
เกิดใครเจอหน้าผู้หญิงกระโดด2คนนะคะ
สิ
ให้เข้าถึงโดยสิทธิ์
ทธิ์ผู้เยี่ยมชม
ผู้เยี่ยมชมคลิกเข้าไปเลยค่ะกดเข้าไปเลยค่ะ
เข้าแล้วมันจะ
ให้เข้าถึงสิทธิ์
รันมาหน้านี้ถูกไหม มีใครไม่ได้ไหมลูก
ใครไม่เข้าหน้า
ใคร พอเข้าถึงสิทธิ์ปุ๊บจะเป็นหน้าต่างแบบครูมิ้นเลยค่ะ เข้าสิทธิ์ก่อนค่ะ
เจอไหมคะ
ใครยังไม่ได้เข้าสิทธิ์เยี่ยมชม
กดคำว่าอะไร ที่ครูบอกกดคำว่าอะไร ดียุทธเย้ ถูกต้อง <laughs> รีอะไรหนึ่งครั้งอ้าวกด ทุกคนกดสีฟ้า หน้าต่างจะไม่เปลี่ยนไปไหนหรอก เด็กเริ่มการจัดสอบใหม่ คลิกยัง แล้วมันก็จะขึ้นเป็นหน้า อะไร หน้าข้อสอบถูกไหมคะ ข้อที่1นี่แหละคือข้อสอบของเรา อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่เราจะต้องใช้สอบในวันที่4เราสามารถเข้าไปทำได้ คือการทำตัวอย่างนะลูก แต่ในวันจริง เราไม่สามารถใช้โทรศัพท์มือถือได้นะคะ เราจะใช้คอมพิวเตอร์เท่านั้น โอเคนะ ถามว่าฉันสอบออนไลน์ที่บ้านได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้นะ ต้องมาสอบที่สนามสอบนะ
ถ้าสอบที่บ้านแล้วฉันจะให้เธอมา
อันนี้คือตัวอย่างข้อสอบที่ครูให้พวกเราทำคือทำได้ทำที่บ้านทำได้คือทำเป็นตัวอย่าง แต่วันจริงวันหายกมือถาม เนี่ยมีแค่นี้เอง โอเคไหมเรียนแล้วทำได้เลยไหม ไม่ได้ ของเรามันมี password ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เตรียมบัตรประชาชนมาด้วย ปีนี้เขาบอกว่าให้ใช้รหัสเป็นบัตรประชาชนแล้วก็มีรหัสผ่านส่งตรงมาจากสทศ.เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมี2รหัสที่จะต้องเข้า คือข้างบนกับข้างล่างเรียกอะไรอะ
ช็อกเลยเนี่ย
password เหรอ
Username และ password เขาจะส่งมาในวันสอบค่ะ
ถามว่าตอนนี้ครูรู้รหัสของพวกแกไหม ไม่นะ แกจะต้องรู้วันที่แกสอบวันนั้น แค่นั้นแหละ มีอะไรสงสัยไหมคะ มีอะไรสงสัยไหมลูก ไม่มีครูก็ขออนุญาต อธิบายเท่านี้เนาะ แล้วก็เจอกันที่วันสอบวันที่4 มาก่อนเวลา1ชั่วโมง เพราะว่าคุณครูจะเรียกเข้าห้องสอบ 8:30 เที่ยงครึ่ง โอเคนะ การแต่งกายชุดนักศึกษาทุกคน เสื้อกันหนาวเอาออก รองเท้าหุ้มส้น แต่งกายให้เรียบร้อย ตามระเบียบ เตรียมบัตรประชาชนมา เตรียมปากกามา Goodbye ค่ะ <laughs> แค่นี้แหละ